สวัสดีค่ะเด็กๆป .5 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือคำวิเศษณ์นั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ในตอนที่เราอยู่ป .4 ป .5 เราจะมาต่อยอดกันนะคะ เรามาดูความหมายของคำวิเศษณ์กันก่อนนะคะคำวิเศษณ์ก็คือคำที่มีหน้าที่ขยายคำนามนะคะคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษณ์ด้วยกัน เพื่อให้เนื้อความชัดเจนยิ่งขึ้นคำวิเศษณ์มักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ คำวิเศษณ์นะคะ ตัวย่อก็คือวจุดนะคะ ถ้านักเรียนเปิดดูในหนังสือพจนานุกรมภาษาไทยแล้วเจอวอแหวนจุด ให้รู้เลยว่าคำนั้นเป็นคำวิเศษณ์นะคะ เรามาดูคำที่คุณครูยกตัวอย่างให้4อย่างนะคะคำแรกก็คือตาแดง แดงเป็นคำวิเศษ มันจะอยู่หลังคำที่มันขยายนะคะคำวิเศษ แดงขยายตาใช่ไหมคะ ต่อมาแม่สวย สวยเป็นคำวิเศษนะคะ สวยขยายแม่ แม่สวย ต่อมาวิ่งช้า ช้าเป็นคำวิเศษ ขยายคำว่าวิ่ง วิ่งเป็นคำกริยานะคะ ต่อมาใหญ่มาก มากนะคะ เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่าใหญ่นะคะ ขยายคำวิเศษด้วยตัวมันเองนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดของคำวิเศษที่เราจะเรียนกันในป .5 นะคะ คุณครูจะให้เราเรียน3ชนิดนะคะ โดย3ชนิดเนี่ยจะออกข้อสอบเยอะที่สุด แล้วก็ออกบ่อยมากที่สุดนะคะ ซึ่งมันมีมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนก็จะมีอยู่ประมาณ3ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนเพิ่มเติมไปต่ออีกนะคะ ในที่เราอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ เรามาดูนะคะ ชนิดแรกก็คือลักษณะวิเศษนะคะ อันที่2ปฏิชยาวิเศษ อย่างที่3ก็คือนิยมวิเศษนะคะ เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ ลักษณะวิเศษ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าลักษณะนะคะ มันจะบอกอะไรบ้าง มันจะบอกรูป รส กลิ่น เสียง ขนาดสี ความรู้สึกนะคะ อย่างเช่น ดีชั่ว เย็นหอม หวาน เปรี้ยวนะคะ ต่อมา ปฏิชยาวิเศษ ปฏิชยาวิเศษก็คือคำขานรับนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ได้แก่คำว่า ครับ ค่ะ คะ ขอรับนะคะ ตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ วันนี้จะรับอะไรดีคะนะคะ ปฏิชยาวิเศษก็คือคำขานรับนั่นเองนะคะ จำง่ายๆเลยนะคะ ปฏิชยาก็คือคำขานรับ ต่อมานะคะ นิยมวิเศษนะคะ ไม่ใช่นิยมวิเศษนะลูก นิยมวิเศษได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น แล้วก็นี้ นั้น โน้น ตัวอย่างการใช้นะคะ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะคำว่าวิเศษก็คือคำที่ขยายนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่หน้าประโยคค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคำว่านี่นั่นโน่นไปอยู่หน้าประโยค มันจะไม่ใช่นิยมวิเศษ แต่มันจะเป็นนิยมสรรพนาม มันจะเป็นคำสรรพนามนะคะ เพราะฉะนั้น นี้นั้นโน้นหรือว่านี่นั่นโน่นจะอยู่หลังคำที่มันจะขยายนะคะ อย่างเช่นรถนี้ของฉัน รถนี้ของฉันเห็นไหมคะคำว่านี้ขยายรถมันจะอยู่ข้างหลังรถนะคะ มันจะไม่อยู่หน้ารถ มันจะไม่อยู่หน้าประโยค นี่ก็คือตัวอย่างนะคะของนิยมวิเศษ ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เราทำนะคะ กิจกรรมนี้จะให้เราทำอยู่ในสมุดแบบฝึกไทยของเรานะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่พร้อมกับเลขไทยแล้วก็คำแปล หลังจากนั้นขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์ที่คุณครูให้ขึ้นต้นเลยนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำวิเศษต่อไปนี้ให้ถูกต้อง มีทั้งหมดด้วยกัน 6 ข้อนะคะ คำแรกคำว่าเร็วนะคะ คำที่2คำว่าค่ะ แล้วก็คำว่าครับนะคะ ผู้ชายจะให้แต่งคำว่าครับ ส่วนผู้หญิงนะคะ จะให้แต่งคำว่าค่ะ ข้อที่3คำว่าเปรี้ยว ข้อที่4คำว่าเขียว ข้อที่5คำว่าแจ๋ และข้อที่6คำว่าสวยนั่นเองนะคะ ทุกข้อนะคะ ต้องตีเส้นใต้ทุกข้อนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งมาในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ส่งมาในอัลบั้มของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ